ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรงของอีสานตอนล่าง กลางยอดเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์คือที่ตั้งของปราสาทหินพันปี ที่คนไทยรู้จักดี แต่มีไม่กี่คนรู้ว่า หนึ่งในหัวใจสำคัญของปราสาทแห่งนี้ เคยหายไปทั้งชิ้นอย่างไร้ร่องรอย ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ศิลปกรรมหินทรายขนาดใหญ่ ถูกแกะสลักอย่างวิจิตรในสมัยขอมโบราณ เล่าเรื่องเทพนารายณ์จำศีลเหนือพญาอนันตนาคราช แฝงคติจักรวาลและความเชื่อแบบพราหมณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรกำลังสำรวจปราสาทพนมรุ้ง กลับพบว่าทับหลังนารายณ์ได้หายไปแล้ว โดยไม่มีบันทึกการย้าย ไม่มีร่องรอยขุดค้น ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์แม้แต่คนเดียว การหายไปครั้งนั้นนำมาซึ่งคำถามใหญ่ ว่าใครมีศักยภาพมากพอที่จะเคลื่อนย้ายหินหนักนับร้อยกิโลกรัม ลงจากยอดเขาสูงชัน โดยไม่มีใครรู้ ขณะเดียวกันที่ปราสาทเขาเข็นใหญ่จังหวัดศรีสะเกษทับหลังพระศิวะประธานครก็หายไปเช่นกัน สองทับหลังจากสองโบราณสถานกลายเป็นปริศนาใหญ่ของชาติ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันถูกขโมยไปเมื่อใดและอย่างไร แต่หลายปีต่อมา มันกลับไปปรากฏอยู่กลางห้องจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ต่างแดน ภายใต้ป้ายบรรยายว่า Lintel from Thailand
เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ชาวไทยคนหนึ่งได้เดินทางไปยังรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ระหว่างที่เขาเดินชมใน Bowers Museum เมืองซานตาแอนนา ภาพหนึ่งก็ดึงดูดสายตาเขาอย่างรุนแรง นั่นคือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่หายไปจากพนมรุ้งเมื่อสองทศวรรษก่อน บัดนี้ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องจัดแสดง พร้อมป้ายระบุชัดว่า ประเทศไทย ข่าวนี้สร้างแรงสะเทือนให้กับวงการโบราณคดี และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทวงคืนสมบัติชาติอย่างจริงจัง ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คำถามที่ทุกคนสงสัยคือ ใครกันที่มีอำนาจมากพอ จะเคลื่อนย้ายทับหลังหินทรายขนาดใหญ่ออกนอกประเทศโดยไม่ถูกตรวจสอบ หลักฐานบางชิ้นชี้ว่ามีกระบวนการลักลอบขนของโบราณ ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ที่สามารถออกเอกสารขนส่งปลอม ใช้เส้นทางรถบรรทุกผ่านชายแดนไทยลาว แล้วนำเข้าสู่ตลาดโบราณวัตถุในต่างประเทศ ผ่านสิงคโปร์และฮ่องกง มีการตั้งข้อสังเกตถึงชื่อของนายหน้าชาวต่างชาติ ที่ซื้อของจากไทยและส่งต่อให้พิพิธภัณฑ์ในอเมริกา หนึ่งในชื่อที่พูดถึงมากที่สุดคือ ดักลาส แลชฟอร์ด นักสะสมชาวอังกฤษอินเดีย ที่ภายหลังถูกสหรัฐฟ้องร้องในปี สองพันสิบเก้า ในข้อหาลักลอบนำเข้าและฟอกโบราณวัตถุจากไทยและกัมพูชา แต่ถึงจะมีหลักฐานมากมาย บุคคลที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการขโมยทับหลัง ก็แทบไม่เคยถูกลงโทษใดๆอย่างเป็นทางการ เพราะในยุคนั้น กฎหมายไทยยังแข็งแรงไม่พอจะควบคุมการส่งออกวัตถุโบราณ หลายชิ้นจึงถูกส่งออกไปอย่างถูกต้องตามใบอนุญาต แต่เป็นความถูกต้องที่อาจซ่อนการสมรู้ร่วมคิดไว้เบื้องหลัง เรื่องราวกำลังจะพาเราเข้าสู่ด้านมืดของกระบวนการค้าโบราณวัตถุ พวกเขาขนของหนักขนาดนั้นออกจากประเทศไทยได้ยังไง
หากคุณเคยไปเยือนปราสาทหินพนมรุ้ง หรือปราสาทเขาเขนใหญ่ คุณจะรู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเคลื่อนย้ายอะไรจากยอดเขา โดยเฉพาะวัตถุหินขนาดใหญ่ หนักนับร้อยกิโลกรัม แต่ใครบางคนเคยทำได้ ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น และนักโบราณคดีในยุคหลัง เริ่มเปิดเผยเส้นทางที่ไม่มีในแผนที่ เส้นทางที่เงียบ ไม่มีรถยนต์พลุกพล่าน แต่เชื่อมโยงกับการค้าของเถื่อน ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เส้นทางเริ่มจากการแยกชิ้นส่วนของทับหลัง บางส่วนถูกตัดอย่างแนบเนียนด้วยเลื่อยไฟฟ้า ห่อหุ้มด้วยผ้าใบ และซุกซ่อนในกระสอบข้าวเปลือก ก่อนถูกลำเลียงผ่านถนนลูกรังสายเก่า ออกไปยังชายแดนไทยลาวที่ไม่มีด่านตรวจ จากนั้นมีการคาดการณ์ว่า ทับหลังเหล่านี้ถูกขนต่อด้วยเรือหางยาวกลางดึก ข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งลาว ซึ่งในเวลานั้นยังไม่มีระบบศุลกากรเข้มงวด หรืออาจลำเลียงต่อไปยังเวียดนาม ผ่านแขวงจำปาสัก ก่อนเดินทางสู่สิงคโปร์และฮ่องกง ศูนย์กลางของตลาดค้าโบราณวัตถุในเอเชียเวลานั้น เอกสารลับบางฉบับที่เคยรั่วไหลจากนักข่าวต่างชาติ ระบุถึงเส้นทางที่เรียกว่า สายเงา The Shadow Route ซึ่งใช้ลำเลียงพระพุทธรูป บานประตูวัด และทับหลัง จากไทยไปถึงยุโรป โดยไม่ผ่านระบบศุลกากรอย่างเป็นทางการ บุคคลที่อยู่เบื้องหลัง ไม่มีชื่อแน่ชัด แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นการร่วมมือระหว่างนายหน้าชาวต่างชาติ กับคนไทยในแวดวงข้าราชการระดับกลาง บางคนอยู่ในกรมศิลปากรเอง บางคนมีหน้าที่ดูแลโบราณสถาน แต่กลับใช้โอกาสนั้น เปิดช่องให้สมบัติชาติหลุดลอยไป เส้นทางนี้ถูกใช้ซ้ำอีกหลายครั้ง มีวัตถุโบราณอีกจำนวนมากที่หายไปในช่วงเวลาเดียวกัน และไม่มีใครตามคืนได้ ทับหลังแค่ชิ้นเดียว แต่ต้องผ่านมือคนเป็นสิบ ผ่านแดนเป็นสี่ และล่องลอยข้ามซีกโลก ก่อนจะไปปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์หรูหรา ในประเทศที่ไม่เคยรู้ว่ามันเคยมีบ้าน
ของทุกชิ้นในพิพิธภัณฑ์ล้วนมีเส้นทาง แต่ไม่ใช่ทุกชิ้นที่ได้มาอย่างโปร่งใส ทับหลังจากพนมรุ้งและเขาเขียนใหญ่ ไม่ได้ปรากฏบนสายพานสินค้าทางกฎหมาย แต่มันถูกจัดส่งผ่านเครือข่ายนักสะสม ที่มีทั้งเงิน อิทธิพล และ connection ระดับโลก ชื่อหนึ่งที่ปรากฏซ้ำซากในเอกสารการสืบสวน คือดักลาส แลชฟอร์ด นักสะสมลูกครึ่งอังกฤษอินเดีย ผู้ได้รับการยกย่องในวงการศิลปะตะวันตก แต่เบื้องหลังคือผู้ต้องหาในคดีลักลอบค้าโบราณวัตถุจากกัมพูชาและไทย ในปี สองพันสิบเก้า อัยการนิวยอร์กเปิดเผยว่าแลชฟอร์ดฟอกวัตถุโบราณผ่านบริษัทบังหน้า ปลอมแปลงเอกสารต้นทาง และสร้างเรื่องเล่าใหม่ให้กับทุกชิ้นงานก่อนจะส่งเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ เขาเคยร่วมมือกับคนในพื้นที่ จ่ายเงินให้กับชาวบ้านเพื่อขุดของจากวัดร้าง ส่งผ่านนายหน้าท้องถิ่นและพ่อค้าคนกลาง ที่คอยแทรกซึมในระบบราชการไทย สิ่งที่น่าตกใจคือ หลายชิ้นไม่ได้ถูกขโมยตอนกลางคืน แต่มันหายไปในเวลากลางวัน แถมยังมีเอกสารการส่งออกอย่างถูกต้อง ลงนามโดยเจ้าหน้าที่รัฐบางคนในยุคนั้น กลไกนี้เปลี่ยนของเถื่อนให้กลายเป็นของถูกกฎหมาย พิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศจำนวนมากอ้างว่าซื้อมาโดยสุจริตจากแกลเลอรี่นานาชาติ และไม่รู้เลยว่ามันถูกขโมยมาจากประเทศไทย ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่ใน Bowers Museum ทับหลังพระศิวะประทานพรอยู่ใน Asian Art Museum แห่งซานฟรานซิสโก ทั้งสองแห่งยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แต่เมื่อสังคมเริ่มรู้ความจริง เสียงเรียกร้องให้คืนของจึงเริ่มดังกว่าเสียงคำปฏิเสธ การเคลื่อนไหวเพื่อทวงคืนสมบัติชาติกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ และนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่คนไทยทั้งประเทศ ร่วมกันลุกขึ้นทวงของของตัวเอง
ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อคนไทยคนหนึ่งเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ในแคลิฟอร์เนีย และพบว่าทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ตั้งตระหง่านอยู่ในห้องจัดแสดงของ Bowers Museum นั่นคือจุดเริ่มต้นของภารกิจทวงสมบัติชาติที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ภาพของวัตถุโบราณที่ควรจะอยู่บนผืนแผ่นดินไทย กลับไปตั้งโชว์ในต่างประเทศ มันสะเทือนใจเกินกว่าจะมองข้าม เสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มดังขึ้นจากนักวิชาการ สื่อมวลชน และประชาชน จนในปีพศ สองพันห้า
ร้อยสามสิบเอ็ด รัฐบาลไทยโดยกรมศิลปากร และกระทรวงการต่างประเทศ จึงเริ่มดำเนินการทางทางทูตอย่างจริงจัง มีการจัดตั้งคณะทำงานร่วม เพื่อเจรจากับรัฐบาลสหรัฐ โดยใช้หลักฐานทั้งภาพถ่ายเก่า เอกสารพิกัด และคำให้การจากนักโบราณคดี หนึ่งในผู้นำกระบวนทวงคืนคือคุณคันชิตมาลัยวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งทำหน้าที่คล้ายทูตวัฒนธรรม ลุกขึ้นสื่อสารกับชาวอเมริกัน ทั้งผ่านสื่อ ทั้งในวงเจรจา เพื่ออธิบายว่าทับหลังเหล่านี้ไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่คือชิ้นส่วนของวัดโบราณที่ถูกกระชากออกไป ขณะเดียวกัน คนไทยในสหรัฐก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งออกแถลงการณ์ จัดเสวนา และยื่นคำร้องต่อพิพิธภัณฑ์บาวเวอร์ส เรียกร้องให้คืนทับหลัง แก่ประเทศไทยโดยสมัครใจ การเจรจาครั้งนั้นยืดเยื้อนานเกือบสองปี เพราะพิพิธภัณฑ์ยังยืนยันว่า ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยอ้างใบซื้อขายจากตัวแทนนักสะสมชื่อดัง ซึ่งเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับดักลาส ลาฟอร์ด อย่างไรก็ตาม ด้วยแรงกดดันจากทั้งฝั่งไทย และเสียงในวงการมรดกโลก สุดท้าย พิพิธภัณฑ์ยอมถอย และในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์จึงถูกส่งกลับสู่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการ กลายเป็นสมบัติชิ้นแรกที่คนไทยสามารถทวงคืนกลับมาได้สำเร็จ หลังจากมันหายไปกว่า ยี่สิบ ปี แต่แม้จะชนะ ชัยชนะครั้งนี้ก็มาพร้อมคำถาม ใครคือคนพาออกไป เหตุใดจึงไม่มีใครถูกลงโทษ คำถามนั้นยังไร้คำตอบ และมันคือจุดเริ่มต้นของภารกิจทวงคืนรอบสอง ที่ซับซ้อน ยากเย็น และยืดเยื้อนานถึงสามทศวรรษ
สามสิบสาม ปีผ่านไป หลังการทวงคืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชื่อของทับหลังก็เงียบหายไปจากความสนใจของสังคม จนกระทั่งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อภาพถ่ายของทับหลังสองชิ้น ปรากฏบนเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ในอเมริกาอีกครั้ง มันคือทับหลังเขาเขนใหญ่ และทับหลังพนมรุ้ง ที่ถูกจัดแสดงอย่างโดดเด่น ณ Asian Art Museum เมืองซานฟรานซิสโก ชาวไทยหลายคนรู้สึกคุ้นตา บางคนจำได้ว่าเคยเห็นทับหลังแบบนี้ที่บ้านเกิดของตน นักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่ อย่างดรศานติภักดีคำและเครือข่ายนักอนุรักษ์ เริ่มสืบย้อนเส้นทางของทับหลังเหล่านี้ จนพบว่ามันคือวัตถุที่เคยอยู่ในบัญชีโบราณสถานของไทย และเคยถูกบันทึกภาพไว้เมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน ข้อมูลเหล่านี้ถูกรวบรวม ส่งต่อไปยังกรมศิลปากร และกระทรวงวัฒนธรรม จนเกิดเป็นภารกิจทวงคืนครั้งที่สอง การทวงคืนครั้งนี้ต่างจากครั้งแรกโดยสิ้นเชิง เพราะโลกในยุคดิจิทัลไม่อาจปิดบังความจริงได้อีกต่อไป คนไทยร่วมลงชื่อเรียกร้องผ่านแคมเปญออนไลน์ สื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ รายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง ทำให้พิพิธภัณฑ์ไม่อาจนิ่งเฉย แม้พิพิธภัณฑ์ยังยืนยันว่าได้มาโดยไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย แต่ด้วยหลักฐานแน่นหนาและพลังจากทุกฝ่าย สุดท้าย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลสหรัฐประกาศคืนทับหลังทั้งสองชิ้นให้กับประเทศไทย และในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน ทับหลังทั้งคู่ก็ถูกนำกลับสู่แผ่นดินแม่ด้วยขบวนแห่อย่างสมเกียรติ การทวงคืนในครั้งนี้ ถือเป็นชัยชนะที่ไม่ได้เกิดจากรัฐบาลเพียงฝ่ายเดียว แต่มาจากพลังของประชาชน นักวิชาการ องค์กรระหว่างประเทศ และคนไทยที่ไม่ยอมลืมอดีต วันนี้ทับหลังทั้งหมด กลับบ้านแล้ว แต่คำถามยังคงอยู่ ของโบราณอีกกี่ชิ้นที่ยังคงหายไป และเราจะปกป้องสมบัติของชาติได้อย่างไรในอนาคต ถ้าคุณไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ช่วยกันส่งต่อเรื่องนี้ให้มากที่สุด และอย่าลืมกดติดตามเพจยะจะอี้บน Facebook รวมถึงช่อง YouTube History in Motion ที่เราจะพาคุณไปรู้จักประวัติศาสตร์ในมุมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน